แอบส่องปาร์ตี้วันเกิดครบรอบ1 ขวบน้องแอบิเกลลูกแม่ชมพ่อน็อต เรียกได้ว่าเผลอแป๊บๆก็เป็นสาววัย1 ขวบเต็มแล้วล่ะค่ะสำหรับน้องแอบิเกลลูกสาวสุดที่รักของคุณแม่ชมพู่อารยาและคุณพ่อน็อตวิศรุตวันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยมาแอบส่องปาร์ตี้วันเกิดเล็กๆของน้องแอบิเกลกันค่ะ 30 มีนาคม ครบรอบ1 ขวบเต็มของน้องแอบิเกลวันนี้เรียกได้ว่าอบอุ่นเลยล่ะค่ะทั้งพ่อน็อตแม่ชมพี่สายฟ้าพี่พายุรวมตัวกันครบเลยล่ะค่ะ เรียกว่าเป็นปาร์ตี้ที่อบอวลไปด้วยความอบอุ่นเลยล่ะค่ะเพราะว่าเป็นปาร์ตี้เล็กๆที่มีแต่คนสนิทของทั้งพ่อน็อตและแม่ชมมาร่วมด้วย ดูจากภาพบรรยากาศของงานเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าใครเกิดกันแน่พี่ๆเนี่ยช่วยกันเป่าเค้กใหญ่เลย สุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะน้องแอบิเกลและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ